ปลูกทุเรียนหมอนทองไว้ที่บ้านสักต้น เป็นทั้งผลไม้รสเลิศ และพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง 1. ได้ครอบครองราชาผลไม้เศรษฐกิจ ทุเรียนหมอนทองคือพันธุ์การค้าอันดับหนึ่ง และเป็นราชาแห่งผลไม้ส่งออกของไทย โดยมีตลาดหลักคือประเทศจีน ทำให้มีราคาสูงและมั่นคง การปลูกไว้จึงเป็นการลงทุนระยะยาวที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืน 2. ได้ทานทุเรียนรสชาติถูกใจมหาชน จุดเด่นของหมอนทอง คือเนื้อที่หนาละเอียด เม็ดลีบ มีลักษณะแห้งไม่แฉะติดมือ ให้รสชาติหวานมันกำลังดี และมีกลิ่นที่ไม่ฉุนรุนแรงเกินไป ทำให้เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด 3. ได้แหล่งพลังงานและสารอาหารจากธรรมชาติ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โพแทสเซียม ใยอาหาร และวิตามินซี 4. ได้ประโยชน์จากเปลือกตามภูมิปัญญาโบราณ ไม่ใช่แค่เนื้อที่ทานได้ แต่ตามตำราโบราณยังมีการนำเปลือกทุเรียนด้านในมาใช้ต้มอาบ เพื่อบรรเทาอาการโรคผิวหนัง และยังสามารถนำเปลือกแห้งไปเผาไฟเพื่อใช้ควัน ไล่ยุงและแมลงได้ 5. ได้สุดยอดวัตถุดิบแปรรูปมูลค่าสูง ด้วยเนื้อที่แห้งและหนาทำให้ทุเรียนหมอนทองเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดสำหรับการนำไปแปรรูป ทั้งทุเรียนทอดกรอบ ทุเรียน freeze dry หรือแช่แข็งเพื่อการส่งออก ซึ่งล้วนแต่สร้างมูลค่าเพิ่มได้มหาศาล หากคุณสนใจอยากปลูกทุเรียนหมอนทอง เราแนะนำต้นพันธุ์แท้ในตะกร้าไว้ให้แล้ว เป็นแบบเสียบยอดที่คัดจากต้นแม่พันธุ์ดี ทนทานต่อโรค และให้ผลผลิตดก ปลูกประมาณ 4-6 ปีก็เริ่มให้ผลผลิต ปลูกวันนี้อีก 4 ปี ได้ตัดทุเรียนหมอนทองลูกแรกไว้ทานและสามารถขายสร้างรายได้